ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดาวเกตย้ายวันนี้นะครับเรื่องดีๆสี่ข้อสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เฮ้ยคุณเป็นเจ้าภาพโดยตรงเลยนะเพราะว่าดาวเกตทับลัคนาของคุณย้ายมาทับลัคนาของคุณคุณคุณชาวลัคนาราศีสิงห์ ย้ายไปเล็งกับดาวเสาร์นะครับต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ดาวเกตที่ทับลัคนานั้นโยกไปยังดาวศุกร์ด้วย นะครับแล้วก็ตีโกนไปยังดาวพุธดาวพฤหัสและดาวราหู สี่ข้อดีๆตรงนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์ข้อที่หนึ่ง เฮ้ย ชาวลัคนาราศีสิงห์คุณจะได้รับโชคดีในเรื่องของลาภลอย คุณคือลัคนาราศีที่เต็งหนึ่งในเรื่องลาภลอย ลาภลอยคงไม่ต้องบอกนะครับก็หมายถึงลาภจาก ลาภจากการเสี่ยงโชคเออนะครับแล้วก็ดาวเกตที่ทับลัคนั้นนะครับ ไปโยกกับดาวศุกร์ลาภจากการเสี่ยงโชคหรือสิ่งที่ได้มาแบบง่ายๆนะไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคไอ้เรื่องของ หวยลอตเตอรี่ ทองคำ หุ้นอ้าวหุ้นมันก็มีขึ้นมีลงถูกไหมแต่ช่วงจังหวะที่ดาวเกตโยกกับดาวศุกร์นั้นคุณน่าจะเล่นได้ถูกต้องถูกตัวนะครับ ข้อที่สองสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์โชคดีในข้อที่สอง เออนะครับคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเป็นอย่างมาก เป็นเสน่ห์เป็นเซ็กเอพริล นะครับใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบและผมย้ำนะครับว่ามันเป็นเสน่ห์แบบคุณอาจจะไม่ได้หล่อมากหรือสวยมากแต่ว่าใครเห็นแล้วเขามีความรู้สึกอยากจะมาผูกมิตรกับคุณ นะชัดเจนไหมล่ะชัดเจนไหมล่ะ แล้วก็ข้อที่สามนะครับนับเป็นโชคดีอีกหนึ่งข้อเพราะว่าดาวเกตไปทับลัคนาราศีสิงห์ดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์ไปลอยอยู่ในเรือนการงานแล้วก็เป็นอุจจาภิมุขแล้วก็ไปสลับเรือนกับดาวเขาเรียกว่าไปอยู่ในเรือนดาวศุกร์ไม่ใช่สลับเรือนไปอยู่ในเรือนดาวศุกร์ดาวศุกร์ไปเป็นลาภะโอ้ยไล่ตัวนี้งงเลยเนี่ยนะฮะเอาเป็นว่าคุณจะมีโชคดีเกี่ยวกับงานโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก ใครที่จะผันตัวเองมาเป็น ยูทูบเบอร์ ผันตัวเองมาค้าขายออนไลน์หรือว่าอะไรก็ตามจะเป็นสื่อการเรียนการสอนอะไรก็ตามทางโซเชียลคุณทำสำเร็จแน่ๆในช่วงที่ดาวเกต ย้ายมาทับลัคนาของคุณตรงนี้แล้วอยู่ไปถึงสองเดือนนี่คือข้อที่สาม ข้อที่สี่นะครับที่ดาวเกตย้ายมาทับลัคนาตรงนี้เล็งไปยังดาวเสาร์ดาวเสาร์ก็เล็งลัคนาของคุณอยู่ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วคุยกับแฟนคุยกับคู่ไม่ค่อยรู้เรื่องมาก่อนหน้านี้ เออเราคุยซ้ายมันไปขวาเราบอกเราจะเอาแบบนี้มันจะเอาแบบนั้นเออหรือว่าเราบอกว่าเฮ้ยเราขออย่างนี้ได้ไหมเขาต่อรองคุณเฮ้ยเราขออย่างนี้ได้ไหม คือมันคุยกันคนละเรื่องที่ผ่านมาเอาเป็นว่าสัมพันธภาพน่าจะดีขึ้นโดยเฉพาะวงเล็บนะครับใครที่มีคู่อยู่ทางไกลหรือต่างประเทศต่างจังหวัดที่ไม่ค่อยได้เจอกัน ดาวเกตที่มาทับลัคนาตรงนี้เป็นไปได้ว่าคู่ของคุณกับคุณจะมีเวลาให้กันมากขึ้นหรือจะติดต่อกันได้มากขึ้น ที่ผ่านมาอาจจะงานยุ่งหรืออะไรก็ไม่รู้แหละเออนะครับแต่ว่าดาวเสาร์ที่เล็งกับดาวเกตที่ไปเล็งกับดาวเสาร์น่าจะมีการติดต่อพูดคุยกันมากยิ่งขึ้น นะเนี่ยคือสี่ข้อดีหลักๆที่ซินแสหมิงมองเห็นอย่างชัดเจนในช่วงที่ดาวเกตย้ายวันนี้ นะครับกับเรื่องดีๆสี่ข้อ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกหก ซินแสหมิงไปก่อนสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า สำนักมังกรทองนะครับซินแสหมิง เรามีนะครับเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายนะครับให้กับผู้ที่สนใจอยากจะได้เลขเบอร์มงคลเหล่านี้ไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับทุกท่าน เบอร์มงคลจะยิ่งเป็นมงคลมากยิ่งขึ้นถ้าเบอร์นั้นเหมาะกับวันเดือนปีเวลาเกิดของเราท่านใดสนใจนะครับติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID at masterming หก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  ขอให้โชคดีทุกท่านครับ